เห็นหมายแบบนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตกหมึกชายฝั่งครับ ไม่มีเทคนิคอะไรหรอกครับ ยังไงครับน้าๆคลิปนี้ผมจะได้ตัวเดียวหรือไงครับเนี่ย ตกแบบนี้เหงาเลยครับตอนกลับผมได้จริงๆครับ สวัสดีครับ เห็นหมายแบบนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตกหมึกชายฝั่งครับ เพิ่งถึงที่นะครับ กำลังเตรียมตัวลงฝั่งแล้วครับ วันนี้ผมมาออกหมายซะเย็นเลยครับ จะมืดแล้วครับ ไม่รู้จะโดนตัวหรือเปล่านะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินเข้าหมายเลยดีกว่าครับ วัน วันนี้น้ำเต็มฝั่งดีนะครับนะนะเดี๋ยวผมเดินเข้าจุดกันครับ จุดหมาน จุดหมาน หมานหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวมารอรับชมครับ เคลียงก่อนเลยแล้วกัน น้ำค่อนข้างนิ่งดีครับ ค่อนข้างนิ่งดีมากเลยครับ น่ามีตัวครับ ยังไม่เจอตัวครับ น้ำนิ่งๆอย่างนี้น่ามีตัวครับ วันนี้ไม่ได้เอาโยตัวตัวเก่งมาด้วยครับนี่ ลืมครับรีบ มันเย็นแล้วด้วยครับ นี่ผมออกมาตกก็หกโมงครับ แต่เราก็เดินขยับจุดตีไปเรื่อยครับ ตกหมึกสำหรับผมก็ไม่มีเทคนิคอะไรหรอกครับ กกเจอเจอครับ ถ้ามันมีตัวเดี๋ยวก็โดนเองครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีโยดูก่อนครับ ใช้ สองจุดสองครับ สีปลาทูครับ เป็นตัว จมน้ำช้าครับ น้ำก็สวยแต่ผมยังไม่โดนตัวเลยครับ มันยังไงกันวะ สงสัยหมึกไม่เข้าหน้าตรงนี้ครับ แต่เราลองตกสักพักครับ เดี๋ยวขยับจุด ตกไปเรื่อยๆครับ อือหือตามหาจนเจอ อุ้ยหลุดแล้วนะ โอ้โห นี่อีกทีครับ ผิดเลยครับ น้ำหนักผิดกัน ไม่น่าใช่ตัวนี้ครับ อือหือ แต่ดูพ่น อือหือ เต็ม เต็มหน้า ตะกี้โดนไม่น่าใช่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องย้ำครับนะ มาแล้วครับแต้มแรกของเรา แต่โดนตอนแรกที่หลุดไม่น่าใช่ตัวนี้ครับน้ำหนักผิดกันเลยครับ น่าจะใหญ่กว่าครับ หือ โดนอะไรอะ โอ้โห ตึกเลยครับนะนะ ไม่ใช่หมึกครับ น่าจะโดนหินแล้วครับ โอ้ยหลุดหลุด โชคดีไปครับ ยังไงครับนะนะคลิปนี้ผมจะได้ ตัวเดียวหรือไงครับเนี่ย ผมว่าน้ำเรียบๆแบบนี้ก็สวยนะครับ แต่ไม่โดนตัวหมึกครับ ก็น้ำก็ ก็ใส่ใน ใส่พอสมควรครับ เดาใจยากครับหมึก อีกอย่างผมก็อ่านหมายไม่ค่อยเป็นด้วยครับ นึกจะลงก็ลงเลยครับ เดี๋ยวเรารับชมครับว่าผมจะ ได้ไปกี่ตัวครับ ตกแบบนี้เหงาเลยครับ หมึกจ๋าอยู่ไหนหมด เฮ้ย นี่ไง พูดปุ๊บมาเลย เอ้า หลุด หลุดเฉยครับนะนะ หลุดไปเลย ไม่เป็นไรครับ มันคงไม่ถึงคราวมันครับ ปะโถ กำลังจะยกใส่ตะกร้าแล้วครับ หลุด หาต่อครับ แป๊บเดียวมืดเลยครับนานะ วันนี้มาออกมา มืดด้วยครับ เอ้ยมาออกตอนเย็นนะครับ เลยมาตกเลยแค่แป๊บเดียวครับ คลิปคลิปนี้น่าจะเป็นคลิป สั้นครับ ก็ยังดีครับรอดแห้วครับ ได้หมึกไปทำกับข้าวครับ หวังว่าก่อนกลับ ผมคงจะโดนสักตัวนะครับ โดนอีกสักตัว มาครับนะ ก่อนกลับผมได้จริงๆครับ ได้ตัวครับ ได้อีกตัวครับนี่ครับ อืม ลากันไปกับเจ้าตัวนี้เลยครับ ขอบคุณครับที่นานาที่เข้ามารับชมคลิปช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ